ทุกคนคือวันนี้แบบ มันแย่มาก คือแบบ พี่เกดกับพี่พีก็มาแกล้งหนูเยอะมากเลย แล้วเขาจะ แบบ เขาจะตบหนูอะ แล้วหนูอะก็แบบ นั่งอยู่ดีๆอะ หนูก็นั่งอยู่ดีๆของหนูอะแล้วพี่เขาก็จะมาตบหนูอะ ไหวอะ เป็นไง การละครเวอร์ inner เต็มร้อยค่ะ ถ้าพี่ไม่แบบ เมื่อกี้นะหนูไม่ขำหรอก พี่แบบพี่แบบ มันก็เลยหลุดขำก็ไม่ไหวอ่ะ พี่อุตส่าห์แบบ อุตส่าห์แบบการขำ เกือบลองตามแล้ว ใครเห็นก็ขำ acting หัวเราะดีมาก งานละครต้องเข้าได้นะคะ เขาหน้าหนึ่งพรุ่งนี้ทุกคนหนูอยากไอ้นั่นอีกรอบอะหนูอยากแบบการละครอีกรอบหนูขอเวลานอกแป๊บนึง ทุกคนคือแบบ หนูเศร้ามากแบบวันนี้หนูก็นั่ง <laughs> หนูก็นั่งอยู่ในบูธหนูอยู่ดีๆอ่ะ หนูก็โดนแกล้ง พี่ผักใช่ไหมพี่ผักกับ พี่นิวอ่ะ ก็จะมาหยุมหัวหนู เขาจะมาหยุมหัว เขาจะมาหยุมหัวหนู แล้วพี่พีกับพี่เกดก็จะมาตบหนู พี่แอลก็ไม่อยู่ หนูก็ต้องอยู่คนเดียว หนูก็ต้องโดนแกล้งอยู่คนเดียวอะ หนูแบบ เศร้ามาก คือแบบ มันแย่มาก หนูก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วหนูต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร
ขำมากอะ นั่นแหละค่ะ ก็ ไม่ทุกคนตอนแรกไม่ได้หยดน้ำตาเทียมนะ ไม่ได้หยด แค่คิดถึงเรื่องเศร้าๆแบบ น้ำตาคลอก็เลยทำได้ แต่ว่าหลังๆมันขำเกินก็เลยต้องนิดนึง